สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่องเสียบปลั๊ก แล้ววันนี้นะคะอะตอมจะมาเปรียบเทียบ Smartwatch สำหรับสาวๆที่ใครข้อมือเล็กอยู่แต่หา Smartwatch ที่พอดีพอดีใส่ได้ทุกวันออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะวัดฟีเจอร์สุขภาพ แน่นอนค่ะก็ต้องสองตัวนี้นะคะ มาเป็นรุ่น top ๆเลย ได้แก่ตัวแรกเลยค่ะ Xiaomi Watch S โฟร์ นะคะ ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนั่นเอง และอีกตัวหนึ่งนะคะที่อะตอมพูดถึงเลยก็คือนี่เลยสำหรับ Huawei Watch GT6 ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่า สอง ตัวนี้ก็ตีคู่กันมาเลยทั้งเรื่องดีไซน์และฟีเจอร์อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งวันนี้นะคะอะตอมจะมารีวิวเปรียบเทียบแบบจัดเต็มกันเลยค่ะว่าทั้งสองตัวเนี้ยตัวไหนเหมาะกับใครอะไรต่างกันยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูอย่างแรกกันก่อนเลยค่ะในเรื่องดีไซน์นะคะ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆค่ะ บริเวณหน้าจอเขานะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเท่ากันเลยค่ะ ขนาด หนึ่งจุดสามสอง นิ้วนั่นเองทุกคนสำหรับ Huawei Watch GT6 เขาก็จะมีขีดๆค่ะ เป็นบอกเวลาแบบนี้เลยเหมือนนาฬิกาอนาล็อกนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีความกิ๊บเก๋ไปอีกแบบค่ะ ในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ปุ่มมีปุ่มเม็ดมะยมหนึ่งปุ่มเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดอีกด้วย ซึ่ง detail ของตัวหัวเว่ยเนี่ยก็ถือว่าต้องให้นะ เพราะว่าเนี่ยบริเวณปุ่มเม็ดมะยมถ้าสังเกตดีๆ เขาจะเขียนว่า Huawei Watch จี ที ด้วยทุกคนมีความแบบใส่ใจเล็กๆนะ ในส่วนของ Xiaomi นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีที่เข้ากับตัวสายเลยค่ะ เป็นเขียวมิ้นท์แบบนี้นะคะ ก็จะได้เห็นได้ชัดว่าปุ่มมะยมเนี่ยอยู่ตรงนี้สำหรับขอบตัวเรือนนะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยทำจาก stainless steel นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็คือแข็งแรงทนทานใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทั้งคู่เลยค่ะ มาในส่วนของสายกันบ้างนะคะ ถ้าดูเผินๆก็จะเห็นเป็นซิลิโคนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวัสดุอาจจะต่างกันค่ะ อย่างตัวหัวเว่ยสีม่วงนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำมาจากฟลูออโรอิลาสโตเมอร์ค่ะ ที่เป็นสีม่วงพาสเทลแบบนี้เลย ในส่วนของ Xiaomi นะคะ ก็จะเป็นฟลูออโรรับเบอร์นั่นเองค่ะ เป็นเขียวมิ้นท์แบบนี้เลย และสีนะคะที่เขาผลิตมาก็จะมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยค่ะ อย่างตัวหัวเว่ยนะคะ ก็จะผลิตมาทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ นั่นคือสีม่วงแบบนี้นะคะ และยังมีสีขาวและสีทองอีกด้วยค่ะ ในส่วนของ Xiaomi นะคะ แน่นอนว่าสีหนึ่งที่สวยมากๆก็คือสีมิ้นท์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสีขาวดำและก็สีทองอีกด้วยค่ะทุกคน ซึ่งต้องบอกทุกคนว่าเราสามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยค่ะ และต่อมานะคะ เราจะลองเปรียบเทียบเรื่องน้ำหนักกันบ้างค่ะสำหรับน้ำหนักนะคะ ตัวหัวเว่ยเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า สิบเจ็ด กรัมนั่นเองค่ะ ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าตัว Xiaomi นะคะ ตัว Xiaomi อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด กรัมนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นการชั่งน้ำหนักแบบรวมสายนะคะทุกคน ซึ่งเวลาใช้งานอ่ะอะตอมรู้สึกว่าไม่ได้หนักมากเกินไปทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าบางทีเราใส่ไปออกกำลังกายหรือว่าใส่นอนใช่ไหมทุกคนเพื่อวัดการนอนแต่ก็ยังรู้สึกสะดวกในการใช้งานนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่แบบรู้สึกหนักข้อมือหรือเจ็บข้อมือจนเกินไปค่ะ ค่อนข้างใส่ทำกิจกรรมต่างๆได้สบายเลย ในส่วนของการเปลี่ยนสายนะคะ หัวเว่ยเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นค่ะ เราก็สามารถถอดสายเพื่อเปลี่ยนสายใหม่ได้เลย ส่วน Xiaomi นะคะ ก็จะเป็นสลักเพื่อเปลี่ยนสายนั่นเองค่ะ แต่สายทั้งคู่นะคะ อยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรเท่ากันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากซื้อสายเพิ่มเติมค่ะทุกคน เราสามารถไปกดในแอปส้มเพิ่มเติมได้ ถ้าแบบเบื่อสายที่เราใช้อยู่แล้วนั่นเองค่ะและเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันชัดๆแบบสเปคเป็นตารางตารางเลยค่ะทุกคน อย่างแรกนะคะ ที่อะตอมจะพูดถึงก็คือเรื่องหน้าจอค่ะ หน้าจอทั้งคู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง นิ้วเท่ากันเลยค่ะ แล้วก็ความละเอียดนะคะ สี่ร้อยหกสิบหกคูณสี่ร้อยหกสิบหก พิกเซลเท่ากันเลยทุกคน แน่นอนว่าได้มาแบบนี้นะคะ หน้าจอเป็น AMOLED ทั้งคู่อีกด้วย แต่ที่มีความต่างกันนะคะ เรื่องความสว่างอย่างหัวเว่ยนะคะ สามารถปรับความสว่างได้ถึง สามพัน นิตเลยนะคะ เรื่องกลางแจ้งเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เราสามารถใช้งานได้สบายๆ ในส่วนของ Xiaomi นะคะ ตัวนี้ได้ความสว่างมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย นิตนั่นเองค่ะ แต่ตัวนี้ก็ยังสู้แสงได้อยู่นะทุกคน แต่ว่า Xiaomi อาจจะสู้แสงไม่ได้เท่าตัวหัวเว่ยค่ะมาถึงการกันน้ำบ้างค่ะ สำหรับตัวหัวเว่ยนะคะ เขาบอกมาเลยว่ากันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม ระดับ ไอ พี หกสิบเก้า นั่นเองค่ะ แน่นอนว่า Xiaomi นะคะ ก็กันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม เหมือนกัน แต่ว่าข้อมูลไม่แน่ชัดนะคะ สำหรับ ไอ พี แต่ว่าเมื่อมาตรฐานกันน้ำเท่ากันนะคะ ระดับมาตรฐาน ไอ พี น่าจะเท่ากันค่ะทุกคน มาถึงโหมดออกกำลังกายกันบ้างค่ะ ที่ทุกคนรออยู่นะคะ สำหรับสายฟิตเนสสายวิ่ง สำหรับตัว Xiaomi เนี่ย ให้โหมดออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โหมดเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ โหมดของหัวเว่ยเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งร้อย โหมดนั่นเอง ในขณะที่อะตอม test ทั้งคู่นะคะ หลังจากออกกำลังกายไม่ว่าจะสายวิ่งนะคะ หรือสายฟิตเนส อะตอมลองมาแล้วนะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยมีโหมดคล้ายๆกันเลย ไม่ว่าจะแบบว่า warm up ก่อนนะคะ ก่อนการออกกำลังกายต่างๆเนี่ย มีเป็นรูปโมเดลคนนะคะ ให้เราทำตามท่าเขาง่ายๆได้เลยหลังจากนั้นนะคะ ถ้าพร้อมเราก็เริ่มออกกำลังกายตามโหมดที่เราเลือกได้เลย เช่นจะไปวิ่งนะคะ หรือจะไป weight จะไปต่อยมวยอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ ค่อนข้างสะดวกนะคะ ในเรื่องการจับการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะ heart rate แคลอรี่นะคะ ระยะทาง ถ้าใครไปเดินป่าเนี่ย ทั้งสองตัวก็มี จี พี เอส ให้อีกด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากวิ่ง trail ทั้งสองตัวนะคะ ก็รองรับอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับ สอง ตัวนี้นะคะ ก็ให้เซ็นเซอร์มาถึง แปด ตัวเท่ากันเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของบลูทูธตัวหัวเว่ยนะคะ เขาใช้บลูทูธหก แต่ตัว Xiaomi ใช้บลูทูธ ห้าจุดสี่ นั่นเองค่ะ มาดูที่ระบบ จี พี เอส กันบ้างนะคะ สำหรับ จี พี เอส ของตัวหัวเว่ยนะ ตัวนี้จะได้ จี พี เอส แอล หนึ่ง แอล ห้า มาค่ะ บี ดี เอส เอส Galileo คิว แซด เอส เอส นะคะ แล้วก็ GLONASS มาพร้อมกับ Navy C นั่นเองค่ะ มาในตัวของ Xiaomi กันบ้างค่ะ ตัว Xiaomi จะให้ตัว จี พี เอส Galileo GLONASS ไปตู้ คิว แซด เอส เอส มาด้วยค่ะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ตัวหัวเว่ยเนี่ยเขาใช้ได้แอบนานนิดนึงนะ จากที่ลองใช้มา ตัวนี้เขาเคลมว่าใช้งานสูงสุดได้ สิบสี่ วันในโหมดทั่วไปค่ะ มาถึง Xiaomi กันบ้างค่ะ ใช้งานทั่วไปนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่ วันนั่นเอง มาดูข้อดีหัวเว่ยกันก่อนเลยค่ะ สำหรับเจ้าตัว จี ที หก นะคะ ตัวนี้เลย อย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ เพราะตัวนี้นะคะมีตัวเลือกในการประหยัดพลังงานมากกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้งานแบบโหมดทั่วไปเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ให้มาแบบจัดเต็มเลยคือเรื่องความสว่างหน้าจอค่ะ ได้มาถึง สามพัน นิตเลยทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้กลางแจ้งก็จะไม่มีปัญหาเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งของหัวเว่ยเลยค่ะและฟีเจอร์ต่างๆเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดกีฬา เซ็นเซอร์ของเขานะคะ ครบครันมากๆทุกคน ถ้าใครใส่ออกกำลังกายอย่างจริงจัง ก็อยากแนะนำมาหัวเว่ยเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่เป็น opinion เพิ่มเติมของอะตอมหลังจากไปทดลองใช้ทั้งสองแบรนด์แล้วนะ การออกกำลังกายเนี่ยเขาค่อนข้างจับได้ดีเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะแคลอรี่ระยะทางนะคะ หรือเวลา ไม่ว่าจะมีการ warm up ให้นะคะ ลูกเล่นต่างๆในโหมดกีฬาของเขาก็น่าสนใจมากเลยค่ะในความรู้สึกส่วนตัวนะ รู้สึกว่าเซ็นเซอร์หัวเว่ยแอบทำมาได้ดีกว่านิดนึงค่ะ อย่างเรื่องความเครียดนะคะ ถ้าเราอารมณ์ไม่ดีตัวนี้ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาเลย ทำให้เรารู้อารมณ์ตัวเองได้นะ ขนาดนั้นเลยค่ะ แม้กระทั่งเรื่องการนอนนะคะ ก็สามารถจับได้เลยว่าช่วงเวลาที่เรานอนจริงๆเนี่ยกี่โมงตื่นกี่โมงนะคะ การหลับตื้นหลับลึกนะคะ ก็ดูได้หมดเลยภายในแอปพลิเคชันของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราดูได้นะ แล้วเราก็จะวิเคราะห์การนอนหลับหรือว่าสุขภาพตัวเองต่างๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของตัวหัวเว่ยนะคะ ก็ออกแบบมาได้ดูดีค่ะ มินิมอล แล้วก็เรียบหรูดูแพงอีกด้วย ถ้าใครชอบสไตล์นี้นะคะ ผู้หญิงที่มีข้อมือเล็กนั่นเองตัวนี้ก็ใช้งานได้อย่างแน่นอนนะคะ ใส่ได้ทุกวันทุกคน และวัสดุเขาก็ออกแบบมาเป็นสแตนเลสสตีล แถมยังทำได้ดีนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงเลยค่ะ สำหรับ Xiaomi Watch นะคะ ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด มิลเท่ากันค่ะ แต่ข้อที่ได้เปรียบเลยก็คือเรื่องน้ำหนักนะคะ น้ำหนักเขาจะเบากว่าตัวหัวเว่ยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่นะคะ ก็จะรู้สึกเบาข้อมือกว่านิดนึง แต่ในความรู้สึกนะ แล้วแต่ว่าคนชอบเลย น้ำหนักต่างกันเพียงไม่กี่กรัมเท่านั้นค่ะ และข้อดีของตัวนี้เลยนะคะ ก็คือราคาย่อมเยากว่าตัวหัวเว่ยนั่นเอง เพราะฉะนั้นพอราคาย่อมเยากว่าเท่าตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ฟีเจอร์ได้ประมาณหนึ่งค่ะ ถึงฟีเจอร์คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบเท่าหัวเว่ยเท่าไหร่นะคะทุกคน ซึ่งเหมาะกับการผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ ไม่ได้ใช้งานหนักๆออกกำลังกายจริงจังมาก เน้นแบบ everyday ไปเลยค่ะ ใช้งานทุกวันประจำวันอะไรประมาณนี้ แต่ในเรื่องฟีเจอร์สุขภาพเขานะคะอะตอมก็รู้สึกว่ามีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อย่างการวัดความเครียดณตอนขณะที่เราเครียดอย่างเงี้ยเขายังไม่ขึ้นเลยว่าเราเครียด แต่ตัวหัวเว่ยใช่ไหมพอเราเครียดขึ้นมาแจ้งเตือนเลยค่ะว่าตัวเนี้ยเออกำลังเครียดอยู่นะอะไรอย่างนี้ ส่วนในเรื่องการนอนอาจจะเป็นข้อสังเกตได้เลยนะคะ สมมุติว่าตอมนอนเที่ยงคืน แต่ว่าตัวเนี้ยไปจับว่าเรานอนสามทุ่มเพราะว่าเราอยู่บนเตียงนั่งนิ่งๆเฉยๆอะไรเงี้ย ทุกคนมันก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนค่อนข้างเยอะกว่าตัวหัวเว่ยนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะไปสรุปนะคะ อยากให้ดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ หลังจากที่ไปทดลองวิ่งมานะคะ แล้วก็เล่นเวทมาเล็กน้อยนะทุกคน ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยใช้ระยะเวลากดเปิดเริ่มพอๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะการวิ่งเนี่ย อย่างการวิ่งตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ส่วนของตัว Xiaomi นะคะ ได้ หนึ่งจุดสองเจ็ด กิโลเมตรนั่นเอง ทั้งๆที่เริ่มวิ่งเท่ากันนะทุกคน อ่ะ ดูเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ย ถ้าใครอยากวิ่งจริงจังหรือออกกำลังกายจริงจัง ก็อยากจะแนะนำไปหัวเว่ย เพราะว่าเซ็นเซอร์ของตัว Xiaomi อ่ะอาจจะทำไม่ได้ดีเท่าตัวหัวเว่ยนะคะ ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปมากกว่าอย่างที่อะตอมบอกเลย และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ขณะที่หัวเว่ยเนี่ยสามารถจับได้ หกสิบเก้า แคลอรี่นะคะ แต่ตัว Xiaomi เนี่ยจับได้ประมาณ ห้าสิบหก แคลอรี่ ต้องบอกว่าเวลานะคะ ต่างกันเพียง สามสิบ วินาทีเท่านั้นทุกคน แต่ว่าตัวหัวเว่ยเนี่ยจับไป หกสิบเก้า แคลอรี่แล้ว เราจะบอกว่าตัวไหนถูกตัวไหนผิดอาจจะไม่ได้นะคะ ก็เป็นเพียงการคาดการณ์ได้ทั้งคู่เท่านั้น แต่ในขณะที่เรารู้สึกว่าใช้ฟีเจอร์การนอน ใช้ฟีเจอร์การออกกำลังกาย รู้สึกว่าแอบเอียงไปทางหัวเว่ยมากกว่า ถ้าจะเน้นเรื่องสุขภาพหรือว่าการออกกำลังกายไปเลยนะคะ สรุปเลยค่ะสำหรับ Xiaomi S สี่ นะคะ และอีกตัวหนึ่ง Huawei GT6 นั่นเอง ถ้าใครจะเลือกซื้อตัวไหนนะคะ ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ทุกคนเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าตอมจะแนะนำให้ว่าตัวไหนเหมาะกับใคร อย่างตัว Huawei GT6 ตัวนี้นะคะ ก็เหมาะกับคนที่อยากเน้นเรื่องออกกำลังกาย เน้นฟีเจอร์สุขภาพนะคะ ออกกำลังกายจริงจัง แนะนำไปทางหัวเว่ยเลยค่ะ เพราะตัวนี้นะคะก็ จี พี เอส ค่อนข้างแม่นยำ จับฟีเจอร์สุขภาพอะไรหลายๆอย่างได้ค่อนข้างแม่นยำเหมือนกันนะคะ ในความรู้สึกของตอม แต่ถ้าใครอยากที่แบบว่าจะใช้เงินสบายกระเป๋านิดนึงนะคะ แนะนำไปทาง Xiaomi เลย ราคาย่อมเยานะคะ ฟีเจอร์ใกล้ๆเคียงกันเลยค่ะ ในเรื่องออกกำลังกายนะคะ หรือฟีเจอร์สุขภาพก็มีคล้ายกับตัวหัวเว่ยเลยค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะกับนาฬิกา Smartwatch ทั้งสองตัวที่อะตอมแนะนำไปนะคะ ถ้าใครถูกใจตัวไหนหรือใช้ตัวไหนอยู่นะ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับอะตอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ช่องเสียบปลั๊กด้วยนะคะ และอะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะกับช่องเสียบปลั๊ก บ๊ายบาย